โอ้โห เล่นแล้วเหมือนได้ใจ PKHI ซี ซี เค ได้คืนเหมือนกัน trade คืนมาไวครับ พี ที ซี ก่อนที่ PKHI จะกด พี ที ซี ทิ้งไปเหมือนกันครับ และช็อคบอลไป สอง ลูกครับ ส่งหน้าหนองเอาโดรนขึ้นมาเช็คครับลามิสแน็คครับตรงนี้
เฮ้ย
ใน site ครับ
ขอมีคนดูอยู่
ไม่เห็นใครโอ้โหแต่ตรง A short ตรงนี้ครับ
โห
PKHI มีดวลอยู่ครับ แล้วกดชาลาล่าทิ้งไป โอ้โห quadra kill ของ
เชี่ย
PKHI ครับ ทัชไปตรงนี้
เชี่ย
สวยงามมีระดับ
โอ้ โห
โอ้โห
เกือบแล้วนะตรงนี้นะผมบอกเลยสำหรับทางด้านของ สี่สิบเจ็ด Gaming นั่นเองนะครับ จังหวะเข้ามาตัดได้ค่อนข้างสวยทีเดียวครับตั้งแต่คิวแรกของจอห์
จนว่ะชนะเหมือนไม่ชนะเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ย
นโอเซนแล้วครับและตามต่อกันมาครับโอ้โหน่าเสียดายในจังหวะได้
ชนะมันไม่ชนะเลยอ่ะ
เอ็มเพรสครับ
วางไปนะ ดักตัดด้วย ดักตัดแล้วไปหนึ่งครับ
อืม
พี เค High ได้ซุปเปอร์บัสไปครับ
เดินเข้ามาดวลกันตรงนี้ พีเค
เฮ้ยขอบคุณน้องภูคาคาเมลิโอนะครับ
High ได้ headshot ชาลาล่าไปอีกหนึ่งคนครับตรงนี้
สำหรับ subscribe นะครับสวัสดีด้วยครับผม
ถูกปิดด้วยครับ พี ที ซี ครับ เช็คมุมก่อน จอห์นโอเซนที่เปิด Empress อยู่ครับตรงนี้
โอ้โหแล้วมีโอกาสสูงครับที่จะต้อง save ครับอย่างนี้ครับโอ้โหโอ้สี่
save ครับ
win ติดติดกันนะอย่างนี้จาก สี่สิบเจ็ด Gaming ครับเขาทำได้สวยจริงๆครับตรงนี้ครับและ
ขอบคุณ น้องหลีนะครับสำหรับ sub ตัวที่สี่นะครับ
ออกมาเจอโอ้โหตัดจอนไปได้ด้วย
อุ้ย
ตัดอีกหนึ่ง พี เค High
เชี่ยแม่นชิบหาย
โอ้โห เป็น quadra kill ของ PKHI เก็บสี่หมี่เกี๊ยวไปจังหวะนี้
สวัสดีด้วยครับผม ไง
โอ้โหวันนี้ลั่นจริงครับ พี เค High ครับเล่นมาทั้งหมดนี่หกราวสิบเอ็ดคิวไปแล้วนะจาก พี เค High คนเดียวครับ
โหดว่ะ
อืม
โคตรโหดอะแล้วถ้าปรับตัวได้โหดจัดเลยอะน่ากลัวจัด
แล้วเป็น Attacker ที่ดุดันนะครับตอนนี้ออก
คือ
เลยว่าเม็ดเดียวเม็ดเดียวหลู่เหลืองไหมอื้อหือ
โอ้โห
พี เค High
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
เอไฮกดไปสองแล้วครับได้
เฮ้ย
headshot พี
เชี่ย
ที ซี ตามมาอีกหนึ่งคนครับเป็น double kill ของพี
หันมาเจอพอด
เค High ตรงนี้
ี
โอ้วันนี้ on fire จริงครับ
ซีซี เค ใช่ครับ
เชี่ยเก่งว่ะ
เดือดเดือดเลย
ยิงแม่นมากเลยอะ
เอาละหลังจากเสียไปสองทาง Full Sense จะดันเข้ามายังไงครับตรงนี้ครับ จอห์นโอเซนกับซูเปอร์บัสเนี่ยอยู่ที่หน้า
เอา
A นะครับ
ใช่ครับ ปืนเนี่ยยังมีอยู่นะแต่เป็นสเปกเตอร์นั่นเองครับและหนึ่งคนตรงนี้เหมือนจะรอชาลาล่าครับในการทำเกมที่ A short อยู่แล้วเขาอยู่คับบี้แล้วคอร์สกันเอาไว้แล้วครับที่การ์เด้นกับคับบี้ตรงนี้ครับ
โอ้โห ได้นะครับ ซี ซี เค หล่นไปธีรภพเนี่ยต้องรีบ
Enemy remaining.
เก็บชาลาล่าขึ้นมา PKHI Triple Kill พี
โอ้โห
เค High Quadra Kill ครับ เก็บไปสี่อีกแล้ว
สุดจัด
นี่คือครั้งที่สามแล้วนะที่ พี เค High เก็บ quadra kill ไปได้ในแผนที่นี้นะครับ
ได้ตัวประกันแล้วเป็นสปาย โอ้โห แต่ชาลาล่าสวยครับ แต่ว่าซูเปอร์บัสโดนทางด้านของ PKHI สะบัด เบสตอมใส่หล่นไปตรงนี้ พี ที ซี ครับ ช็อตธีทวัฒน์คืนมาเหมือนกัน PKHI ครับ โอ้โห เช็คขึ้นไปที่ heaven ครับ สองมา โอ้โห quick scope ครับตรงนี้เข้าหัว พี ที ซี หล่นไป
Enemy remaining.
ขออีกหนึ่งได้ไหมครับ โอ้โห เป็น triple kill ของ
เฮ้ย
PKHI ลั่นร้อนจริงๆครับวันนี้ครับ
เฮ้ย
เอา
แล้วท็อป
เห็นปะ
แล้ววันนี้
ฟอร์มครับ อื้อหือ
โอเบ้
เข้าฝักนะวันนี้ครับผม PKHI บอกเข้าโซนครับ
ผมเพิ่งหันกลับมามันเกิดอะไรขึ้น
เชี่ยต้องเห็นว่ะ
เก็บไปสิบเจ็ดแล้วครับ คือยิงยังไงก็หัวยัง
ทำไมอ่ะ
เอ่อตอนแรกอยู่ใน site พื้นที่มันแน่นใช่ไหม
ไงก็หัวครับ PKHI วันนี้ลั่นจัดๆเลยนะ
ไม่มีที่ยืน เลยจะออกไป A main แล้วถือ snipe อยู่สับ มีดมาพอดีเจอ
Switching side ครับเป็นการสลับฝั่งแล้วนะฮะตอนนี้
ให้หัวเม็ดเดียว
ใช่ครับผม
เชี่ย
Full Sense เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ตามเยอะอยู่
เอาอีกแล้วเหรอ
แล้วก็ snipe มาล็อกอยู่
นะครับท่านผู้ชมครับ
A main สวยๆเลยเมื่อกี้
ยังสามารถที่จะ ชนะ pistol round แล้วกลับมาตีเสมอได้ครับ
อืม
แต่ถ้าเสีย pistol round ไปเนี่ย
movement ดีด้วย
ก็เป็นโอกาสของ สี่เจ็ด Gaming